สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 616 ตอนนี้เองหลังจากที่จบการประมูลดาบวิญญาณระดับหนึ่งไปแล้วผู้เข้าร่วมประมูลในจัตุรัสทั้งหลายก็เริ่มสนทนากันถึงรายการประมูลที่เหลืออยู่ในช่วงท้ายการประมูลอย่างสนอกสนใจ ยังมีรายการประมูลที่เหนือล้ำกว่าดาบวิญญาณระดับหนึ่งที่ดีที่สุดอีกงั้นหรือดูเหมือนว่ารายการประมูลสุดท้ายที่ว่าจะมิใช่ของธรรมดาแล้ว ข้าละอยากรู้นักว่ายังมีอันใดที่มีมูลค่าเหนือกว่าดาบวิญญาณระดับหนึ่งที่มีอำนาจเพิ่มพูนพลังถึง 89% เล่มนั้นอีก ช่างน่าตื่นเต้นยิ่ง ทุกผู้คนหันมองไปยังโจจีด้วยสายตาวาดหวังหลายคนยังอดไม่ได้ที่จะร้องตะโกนออกมาท่านผู้จัดการโจจี รีบนำรายการสุดท้ายออกมาประมูลเร็วเข้าเถอะ ใช่ ในน้ำเต้าท่านขายยาอันใด รีบนำออกมา หลายคนเริ่มกล่าวเร่งโจจี ท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายอย่าได้ร้อนใจกันไป พวกเราย่อมนำสิ่งของออกมาประมูลเป็นแน่ หากแต่ที่ช้าเพราะพวกเราคิดมิตกจริงๆว่าสมควรนำของสิ่งใดออกมาประมูลก่อน โจจีกล่าวพร้อมรอยยิ้ม หืมสมควรนำสิ่งใดออกมาก่อนงั้นหรือ พอได้ยินคำของโจจี หลายคนอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาด้วยความตกใจผู้จัดการโจท่านกล่าวเช่นนั้นหมายความว่ารายการประมูลสุดท้ายของวันนี้กลับมีสิ่งของสองชิ้นเช่นนั้นหรือ รายการสุดท้ายกลับมีมากกว่า 1 จังหวะนี้นอกจากต้วนหลิงเทียนกับเฟิ่งเทียนหวูแล้วผู้เข้าร่วมประมูลคนอื่นตื่นตระหนกกันนัก มิผิดรายการประมูลสุดท้ายในวันนี้มีสิ่งของถึง2ชิ้น โจจียิ้มกล่าวเสียงดัง2ชิ้น เมื่อได้ยินคำยืนยันจากโจจีแล้วทั้งจัตุรัสคล้ายเงียบลงอย่างพร้อมเพรียงคงเหลือก็แต่เสียงสูดลมหายใจเข้าลึกๆเท่านั้น ในเมื่อเป็นรายการประมูลชิ้นสุดท้าย แน่นอนว่าย่อมมีคุณค่าเหนือกว่าดาบวิญญาณระดับหนึ่งที่มีอำนาจเพิ่มพูน 89% น่าสิดูเหมือนวันนี้จัตุรัสประมูลสกุลโจจะนำสิ่งของเลิศล้ำมาเสนอให้พวกเราถึง2ชิ้นแล้ว2ชิ้นที่ว่ายังดีกว่าดาบวิญญาณที่ดีที่สุดช่างน่าสนใจยิ่ง แค่คิดข้าก็ตื่นเต้นแล้ว ตอนนี้หลายคนถึงกับอยู่ไม่สุขคล้ายเนื้อตัวจะเต้นระริกอย่างไรไม่ทราบคึกคักอักโขนัก เอาล่ะ ยามนี้พวกเราได้ตัดสินใจแล้ว ว่าในบรรดารายการประมูล2ชิ้นสุดท้าย สกุลโจเราจะนำศาสตราวิญญาณระดับหนึ่งออกมาประมูลก่อน ภายใต้สายตาคาดหวังของผู้คนโจจีพลันกล่าวออกเสียงดัง ศาสตราวิญญาณระดับ หนึ่ง สิ้นคำโจจีทั้งจัตุรัสก็เงียบงันราวคนตาย ยังเป็นศาสตราวิญญาณระดับหนึ่งอีกแล้ว ผู้จัดการโจจีใช่มีอันใดผิดพลาดหรือไม่ นั่นสิรายการสุดท้ายย่อมต้องดีกว่าดาบวิญญาณระดับหนึ่งที่เพิ่งประมูลไปก่อนหน้ามิใช่หรือไร ไม่นานหลายคนก็อดถามไถ่ออกมาเสียไม่ได้ เพราะในสายตาของพวกมันนั้นดาบวิญญาณระดับหนึ่งที่เพิ่งประมูลกันไปในราคา110 000 หินต้นกำเนิดระดับสูงนั้น ในบรรดาศาสตราวิญญาณระดับหนึ่งถือว่ามันดีที่สุดแล้ว ทว่ามาตอนนี้พอได้ยินโจจีกล่าวว่าหนึ่งในสองรายการประมูลชิ้นสุดท้ายกลับเป็นศาสตราวิญญาณระดับหนึ่งอีกครั้งซึ่งมันไม่น่าจะดีกว่าดาบวิญญาณระดับหนึ่งก่อนหน้าได้เลยจึงทำให้ทุกผู้คนล้วนไม่เข้าใจและคิดไปว่าโจจีใช่ผิดพลาดอะไรหรือไม่ บางที ในสายตาของพวกมันคงไม่มีศาสตราวิญญาณระดับหนึ่งที่ดีกว่านั้นแล้วจริงๆท่านทั้งหลายได้โปรดอดใจรอก่อนพวกท่านสามารถถามคำถามข้าได้เต็มที่ หลังจากที่ข้าได้แนะนำศาสตราวิญญาณระดับหนึ่งเล่มนี้ หลังจากที่ปล่อยให้ผู้คนระดมถามออกมาด้วยอารมณ์พักหนึ่งโจจีค่อยกล่าวออกมาพร้อมชูกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งให้ทั้งหมดเห็นกันทั่วๆแน่นอนว่าเป็นกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งที่ต้วนหลิงเทียนส่งเข้าประมูล ไม่นานทุกสายตาในจัตุรัสประมูลก็จับจ้องมองไปยังกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งในมือโจจี ข้ามีอาจมองออกเลยว่ากระบี่เล่มนี้มีอันใดแตกต่าง หลายคนเริ่มกระซิบกล่าว ทุกท่านรู้หรือไม่ว่ากระบี่วิญญาณระดับหนึ่งเล่มนี้มันถูกนำมาแทนที่ดาบวิญญาณระดับหนึ่ง ก่อนหน้าที่สมควรเป็นรายการประมูลชิ้นสุดท้ายแล้วท่านทั้งหลายทราบหรือไม่ว่าไฉนมันถึงสามารถแทนที่ได้ เมื่อกล่าวถึงจุดนี้โจจีก็หยุดลงพักหนึ่งเพื่อกระตุ้นความสนใจของทุกผู้คนให้ถึงขีดสุดค่อยกล่าวออกมาเสียงดังฟังชัดเพราะว่ามันมีอำนาจเพิ่มพูนพลังให้ผู้ถือสูงถึง 90% ท้ายประโยคโจจียังจงใจเพิ่มน้ำเสียงให้หนักขึ้น 90% ทันทีที่เสียงกล่าวของโจจีดังออกมาทุกผู้คนก็อึ้งค้างเงียบงันไปราวศพ สูดดด เอือก พริบตาต่อมาเสียงสูดลมหายใจเข้าลึกๆพร้อมเสียงกลืนน้ำลายอีกใหญ่พลันระงมขึ้นมากึกก้องไปทั้งจัตุรัสประมูลดั่งวงดุริยางค์ประสานเสียง กระบี่วิญญาณระดับหนึ่งอำนาจเพิ่มพูน 90% ท่านผู้จัดการโจจีนี่ท่านคงมิได้กำลังล้อพวกเราเล่นหรอกนะ ภายในพื้นที่สำหรับบุคคลพิเศษชายวัยกลางคนผู้หนึ่งกล่าวถามออกมาด้วยท่าทางจริงจัง แขกผู้มีเกียรติท่านนี้จากที่ท่านยินดีจ่ายเพื่อที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษข้าคิดว่าท่านคงเชื่อมั่นในงานประมูลครั้งใหญ่ของสกุลโจเราไม่น้อย แล้วท่านคิดว่าพวกเราสกุลโจจะหลอกลวงท่านหรือไม่ เมื่อเผชิญกับคำไถ่ถามด้วยสงสัยโจจีเพียงยิ้มตอบ ผู้จัดการโจจีท่านเข้าใจผิดแล้วข้ามิได้หมายความว่าเช่นนั้นข้าเพียงแต่รู้สึกเหลือเชื่อเท่านั้น ชายวัยกลางคนกล่าวตอบออกไปด้วยท่าทางละอาย หากท่านยังมีข้อสงสัยแคลงใจอันใด ท่านสามารถขึ้นมาทดสอบดูได้ โจจียิ้มกล่าวอีกครั้ง ชายวัยกลางคนผู้นั้นได้ยินก็ตาลุกวาวขึ้นมาทันใดเร่งหันไปมองชายหนุ่มด้านข้างทันทีศิษย์น้องเจ้าไปลองทดสอบดูเถอะ ชายหนุ่มพยักหน้ารับคำก่อนที่จะเดินออกจากศาลาเดี่ยวก้าวขึ้นไปยังเวทีประมูล ศิษย์น้องของข้าผู้นี้มีพลังฝึกปรืออยู่ที่ขอบเขตพลังผันแปรธรรมชาติขั้นที่7เช่นนั้นยามศิษย์น้องข้าเร่งเร้าพลังงานต้นกำเนิดเต็มที่ ทุกท่านย่อมทราบกันดีว่าจักปรากฏเงาร่างมังกรโบราณหนึ่ง 000 ตัวหากกระบี่วิญญาณในมือผู้จัดการโจจีมีอำนาจเพิ่มพูน 90% จริงนั่นหมายความว่าศิษย์น้องของข้าจักได้รับพลังความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น900มังกรโบราณ หลังจากที่ชายหนุ่มผู้นั้นขึ้นไปถึงบนเวทีชายวัยกลางคนที่เป็นศิษย์พี่ก็กล่าวออกมาให้ทุกคนได้ยินกันทั่ว จังหวะนี้ทั้งหมดในจัตุรัสประมูลต่างมองไปยังชายหนุ่มที่เพิ่งรับกระบี่วิญญาณไปทดสอบอย่างใจจดจ่อ ในขณะที่ผู้คนตื่นเต้นกันใหญ่ต้วนหลิงเทียนยังคงนั่งมองเรื่องราวอย่างสงบ แน่นอนว่าผลลัพธ์ที่ปรากฏขึ้นก็คือทันทีที่ชายหนุ่มผู้นั้นถ่ายเทพลังงานต้นกำเนิดลงกระบี่วิญญาณดังกล่าวเงาร่างมังกรโบราณเหนือศีรษะพลันปรากฏเพิ่มขึ้นมาอีก900ตัวข้างๆ1000ตัวที่ปรากฏขึ้นมาก่อน ความโกลาหลพลันปะทุขึ้นทั้งจัตุรัสทันใด เพราะอำนาจเพิ่มพูน 90% ของกระบี่วิญญาณไม่เพียงแต่จะทำให้ผู้คนตื่นตระหนกเท่านั้นยังทำให้ทั้งหมดคุ้มคลั่งกันแล้ว ได้เห็นผู้คนคุ้มคลั่งกันยกใหญ่แบบนี้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกมีความสุขนักนั่นเพราะหมายความว่าจะมีผู้คนแย่งกันทุ่มประมูลกระบี่วิญญาณของเขาสุดตัว อย่างไรก็ตามใบหน้ายินดีของเขากลับต้องชะงักค้างและเริ่มมืดมนลงทันใด เพราะเขาพบว่าผู้คนส่วนใหญ่ในพื้นที่พิเศษล้วนหันขวับมาจับจ้องเขาเป็นสายตาเดียวกันราวกับรอดูเชิงว่าเขาจะสนใจกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งนั่นหรือไม่คล้ายทั้งหลายหวาดกลัวว่าเขาจะละทิ้งศีลธรรมไปเสีย หวาดกลัว ไม่ได้การแล้วเขาต้องรีบขจัดความหวาดกลัวและหวั่นวิตกของผู้คนโดยไว ล้อกันเล่นหรือไร กระบี่วิญญาณระดับหนึ่งเล่มนี้เขาเป็นคนเอาเข้าประมูลเองถ้าคนอื่นไม่กล้าเสนอราคาเพราะกลัวเขาผู้ที่จะฉิบหายที่สุดก็คือเขานี่ล่ะ พวกเจ้าจะมองข้าทำอะไรไม่ว่าจะเป็นดาบโกโรโกโสนั่นหรือกระบี่บุโรทั้งนี้ข้าก็ไม่สนทั้งนั้น ต้วนหลิงเทียนคร้านจะกล่าวยืนยันแล้วว่าเขาไม่คิดแย่งชิงของประมูลด้วยกำลังเพียงตวาดกล่าวเจตนาออกไปด้วยความหงุดหงิดแทน ดาบโกโรโกโสกระบี่บุโรทั่ง พอได้ยินเสียงตวาดของต้วนหลิงเทียนมุมปากของผู้คนทั้งหมดอดไม่ได้ที่จะกระตุกขึ้นมาตะหงิดหงิดพวกมันยากจะบอกได้จริงๆว่าตอนนี้เขากำลังกล่าวเรื่องจริงหรือโกหก ดาบวิญญาณระดับหนึ่งอันมีอำนาจเพิ่มพูนถึง 89% ที่พวกมันคิดว่าเป็นดาบวิญญาณที่ดีที่สุดในบรรดาดาบวิญญาณระดับหนึ่งกลับถูกอีกฝ่ายเรียกหาว่าดาบโกโรโกโส ทว่ามาตอนนี้กระทั่งกระบี่วิญญาณที่มีอำนาจเพิ่มพูนสูงถึง 90% ยังจะถูกเรียกว่ากระบี่บุโรทั้งอีก ในสายตาของพวกมันเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวนับว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆอย่างไรก็ตามตอนนี้ทุกผู้คนยืนยันเรื่องราวได้ประการหนึ่ง ดาววิบัติดวงนี้ไม่ได้สนใจอะไรกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งที่กำลังถูกประมูลแม้แต่น้อย ครู่ต่อมาลมหายใจของผู้คนในพื้นที่พิเศษก็ถึงกับถี่รัวเร่งร้อนขึ้นมาแทบรอเสนอราคาประมูลกระบี่วิญญาณเล่มนั้นไม่ไหวแล้ว ไม่เหมือนกับตอนที่ประมูลดาบวิญญาณระดับหนึ่งแม้แต่น้อยการรอประมูลกระบี่วิญญาณระดับหนึ่ง เล่มนี้กลับเงียบสงบอย่างประหลาด กระบี่วิญญาณที่ดีที่สุดในบรรดากระบี่วิญญาณที่ดีที่สุด ดาบวิญญาณระดับหนึ่งก่อนหน้ายังถูกเรียกหาแค่ดาบวิญญาณระดับหนึ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น ไฉนข้าต้องประมูลดาบโกโรโกโสอุบาทเล่มนี้มาด้วย หากเก็บหินต้นกำเนิดระดับสูงไว้ประมูลกระบี่วิญญาณเล่มนั้นจักประเสริฐถึงเพียงใดกัน ชายชราที่ประมูลดาบวิญญาณระดับหนึ่งไปก่อนหน้าตอนนี้มันถึงกับควักดาบออกมาดูตาละห้อยใบหน้าเผยยิ้มขื่นขมออกมาดาบในมือที่เคยชื่นชมไฉนกลับกลายเป็นโกโรโกโสจนอยากปาทิ้งก็ไม่ทราบ ด้วยความที่มันควักหินต้นกำเนิดระดับสูงออกไป 110,000 ก้อนเพื่อดาบวิญญาณในมือแล้วเช่นนั้นตอนนี้มันย่อมหลงเหลือหินต้นกำเนิดระดับสูงไม่มากพอจะประมูลกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งเล่มนี้แข่งกับผู้อื่นแน่นอน เรื่องนี้ทำให้ในใจของมันบังเกิดความเสียดายอย่างสุดแสน เอาละข้าคิดว่าข้าคงมิจำเป็นต้องกล่าวบอกท่านทั้งหลายอีกแล้วว่ากระบี่วิญญาณระดับหนึ่งเล่มนี้มีคุณค่าอย่างไร บัดนี้ข้าขอเปิดราคาประมูลกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งอันมีอำนาจเพิ่มพูน 90% ด้วยหินต้นกำเนิดระดับสูง 5,000 ก้อน โจจีที่ชูกระบี่วิญญาณบนเวทีประกาศออกมาเสียงดังฟังชัด 5,000 หินต้นกำเนิดระดับสูง หากเทียบกับราคาเปิดประมูลของดาบวิญญาณระดับหนึ่งก่อนหน้าแล้วมันสูงกว่ากันถึง 2,000 ก้อน เมื่อได้ยินราคาเริ่มต้นนี้มุมปากต้วนหลิงเทียนเผยยิ้มยินดีออกมาทันใด 10,000 หินต้นกำเนิดระดับสูง ไม่นานก็มีคนตะโกนออกมาเสียงดังลั่น ช่างตระหนี่นัก 50,000 หินต้นกำเนิดระดับสูง มีบางคนกล่าวเกทับออกมา เผยเจ้าไม่คิดว่าเจ้าก็ตระหนี่เช่นเดียวกันหรือ 100,000 หินต้นกำเนิดระดับสูง บุคคลที่3กลับเสนอราคาออกมาถึง 100,000 หินต้นกำเนิดระดับสูงทันที พวกเจ้าล้วนเหมือนกันทั้งหมด ดาบวิญญาณระดับหนึ่งก่อนหน้าราคา 110,000 หินต้นกำเนิดระดับสูง น่าละอายนักที่พวกเจ้ากล้าเสนอราคาต่ำกว่าดาบโกโรโกโสนั่นบิดาขอจัดไปหนักๆหินต้นกำเนิดระดับสูง 150,000 ก้อน ครู่ต่อมาผู้เสนอราคาประมูลคนที่4ก็ประกาศออกมาอย่างอหังการ นอกเหนือจากผู้ประมูลคนแรกแล้วผู้เสนอราคาประมูลคนที่2 3 และ 4 นั้นอยู่ในส่วนพื้นที่สำหรับบุคคลพิเศษ หินต้นกำเนิดระดับสูง 150,000 ก้อนแล้ว ต้วนหลิงเทียนได้ยินราคาก็อดสูดหายใจเข้าด้วยความตะลึงเสียไม่ได้ไม่คิดเลยว่ากระบี่วิญญาณที่เขาหลอมไปส่งจะมีราคาเหลวไหลได้ถึงขนาดนี้ ต้องรับทราบด้วยว่าวัตถุดิบที่ใช้หลอมกระบี่เล่มดังกล่าวเขาจ่ายไปแค่ 80-90 หินต้นกำเนิดระดับสูงเท่านั้น ประสบการณ์การหลอมกลั่นศาสตราและเคล็ดวิชาหลอมของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดนับว่าประเสริฐจริงๆลำพังแค่ความสามารถนี้ชั่วชีวิตข้าก็ไม่ขาดหินต้นกำเนิดแล้ว ต้วนหลิงเทียนอดอุทานในใจเสียไม่ได้ หินต้นกำเนิดระดับสูง 300,000 ก้อน ต้วนหลิงเทียนที่เหม่อคิดไปพักหนึ่งในที่สุดก็ถูกเสียงเสนอราคาประมูลหนึ่งดึงความสนใจของเขาไปยังผลให้เขารู้สึกตัวสติกลับมาอยู่กับร่องกับรอยทันที ไม่ใช่เพราะราคาเสนอประมูลที่สูงเท่านั้น ยังเป็นเพราะผู้เสนอราคาประมูลที่สูงด้วย ผู้ที่กล่าวเสนอราคาประมูลสูงลิบนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนกลับเป็นโจจีที่เป็นผู้ถือศาสตราวิญญาณระดับหนึ่งอยู่นั่นเองเห็นได้ชัดว่ามันเป็นตวนของสกุลโจเพื่อประมูลกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งในมือเช่นกัน ตระกูลโจนับว่าทรงพลังยิ่งนัก จากราคาหินต้นกำเนิด 190,000 ก้อนกลับเสนอราคา 300,000 หินต้นกำเนิดระดับสูงออกมาทันทีเช่นนี้ หลายคนอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา แน่นอนว่าตระกูลโจย่อมได้รับกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งเล่มนี้ไปโดยไร้ข้อกังขาใดๆและไม่ใช่เพราะผู้ที่เข้าร่วมประมูลไว้หน้าสกุลโจจนปล่อยให้สกุลโจได้รับสิ่งของไปแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะพวกมันมีหินต้นกำเนิดระดับสูงไม่เพียงพอรวมทั้งหลายคนยังไม่คิดว่ากระบี่วิญญาณระดับหนึ่งที่ตระกูลโจทุ่มประมูลนั้นจะคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่าย เมื่อกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งถูกขายออกไปในราคาที่เรียกว่าเหลวไหลอย่างหินต้นกำเนิด300,000 ก้อนโจจีก็เรียกได้ว่าผลักดันบรรยากาศงานประมูลครั้งใหญ่ของสกุลโจให้ระอุถึงขีดสุด ต่อไปก็คือรายการประมูลชิ้นสุดท้ายแล้ว กระทั่งมีกระบี่นั่นแล้ว แต่ผู้จัดการโจจียังจัดให้เป็นรายการประมูลชิ้นสุดท้ายแบบนี้ข้าเกรงว่าต้องเป็นอะไรที่เลิศล้ำเป็นแน่ ช่างน่าตื่นเต้นยิ่ง ทุกผู้คนในจัตุรัสประมูลเวลานี้เรียกว่าจ้องจนร่างโจจีแทบทะลุทั้งหลายรอคอยว่าโจจีจะหยิบควักสิ่งใดออกมากันแน่ และโจจีก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวังรอนานแต่อย่างไรมันหยิบขวดโอสถออกมาขวดหนึ่งทันที โอสถงั้นหรอ หลายคนเผยความผิดหวังออกมาไม่น้อยเมื่อเห็นขวดโอสถ เม็ดยา ต่อให้เป็นโอสถระดับหนึ่งแต่ก็มีอาจมีมูลค่าเทียบกับศาสตราวิญญาณระดับหนึ่ง ได้ แต่แน่นอนว่านั่นเป็นเพราะมันคือโอสถระดับหนึ่ง ทั่วไป ข้าพเจ้าเชื่อว่าโอสถที่สกุลโจนำออกมาประมูลเป็นรายการสุดท้ายเช่นนี้ย่อมไม่ใช่โอสถธรรมดาสามัญแน่แท้ หลายคนกล่าวออกมาเสียงเข้มสายตายังจับจ้องมองโจจีด้วยความกระตือรือร้น วาจาของมันก็ถูกผู้คนมากมายเห็นชอบด้วย ท่านทั้งหลายขวดโอสถในมือข้า มันมีโอสถอยู่เพียงเม็ดเดียวเท่านั้นและโอสถเม็ดเดียวที่ว่าก็คือรายการสุดท้ายของงานประมูลสกุลโจเราในวันนี้เป็นของประมูลชิ้นสุดท้าย โจจีที่ถือขวดโอสถส่ายไปมาเบาๆบนเวทีกล่าวประกาศต่อหน้าผู้คนเสียงดังฟังชัด โอสถเม็ดเดียว คำกล่าวของโจจีทำให้ผู้คนตกใจไม่น้อย เพียงกล่าวว่ารายการสุดท้ายของการประมูลเป็นโอสถพวกมันก็ว่าแย่แล้วยิ่งมาบอกว่ามีเม็ดยาในขวดเพียงเม็ดเดียวนี่จะไม่ย่ำแย่ไปกันใหญ่หรือไร นี่เป็นความคิดของผู้คนส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามไม่นานพวกมันก็จำต้องเลิกคิดเช่นนั้น เพราะโจจีพลันกล่าวอธิบายออกมาว่า1เม็ดยาในขวดนั้นกลับเป็นโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งอันมีความบริสุทธิ์สูงถึง 91% อะไรความบริสุทธิ์ 91% เช่นนั้นประสิทธิผลในการรักษาของมันจะเลิศล้ำเพียงใดกันมิใช่ว่าเหนือกว่าโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งทั่วไป2เท่าเป็นอย่างน้อยหรือไร หลังจากที่เงียบไปราวคนตายได้ไม่กี่ลมหายใจทั้งจัตุรัสก็ลุกฮือขึ้นมาอีกครั้ง ผู้จัดการโจจีมิทราบว่าท่านจักช่วยนำโอสถที่ว่าออกมาให้เราผู้เฒ่าชมดูหน่อยได้หรือไม่ ชายชราที่สวมหน้ากากอีกคนในพื้นที่บุคคลพิเศษพลันลุกขึ้นยืน ในขณะที่สายตาของทุกผู้คนไม่เว้นโจจีหันไปจับจ้องมองร่างชายชราดังกล่าวมันก็หงายฝ่ามือขึ้นก่อนที่จะปรากฏเปลวเพลิงสีม่วงขอบเงินจุดติดดังพรึบขึ้นมาอย่างสงบเป็นเปลวเพลิงหลอมโอสถระดับ 2 เห็นได้ชัดว่าชายชราผู้นี้ที่แท้คือผู้หลอมโอสถระดับ 2 ที่มันกล่าวร้องขอออกมาเช่นนี้เพราะตัวมันไม่เชื่อจริงๆว่าในโลกนี้จะมีโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งที่มีความบริสุทธิ์ 91% ดำรงอยู่ ถึงแม้ว่าชื่อเสียงของงานประมูลใหญ่สกุลโจจะดีงามและน่าเชื่อถือมากเพราะไม่เคยหลอกลวงคดโกงผู้ใดทว่าโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งที่มีความบริสุทธิ์ 91% เป็นเรื่องเหลวไหลเกินไปยากที่มันจะเชื่อได้ลงคอ ยอมได้ โจจีพยักหน้ารับพร้อมรอยยิ้มคราเดียวกันมันก็เปิดจุกขวดโอสถช้าๆค่อยเทโอสถออกมาก่อนพยักหน้าให้ชายชราอีกฝ่ายพลันดับเพลิงหลอมโอสถวูบร่างขึ้นไปบนเวทีประมูลอย่างฉับไวปานสายลมหอบหนึ่ง ชายชราสวมหน้ากากค่อยๆรับโอสถมาตรวจสอบอย่างระมัดระวัง ครู่ต่อมาลูกตาทั้งคู่อันเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็ชะงักค้างกลับกลายเป็นความประหลาดใจ ในที่สุดก็เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกตกใจจนเลื่อนลอย กลับเป็นจริงโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งความบริสุทธิ์ 91% จริงๆเป็นไปได้อย่างไรเรื่องพันนี้เป็นไปได้อย่างไร ลมหายใจของชายชรายิ่งมายิ่งถี่รัวจนคล้ายมันเหนื่อยหอบอดอุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนกเสียไม่ได้น้ำเสียงยังเต็มไปด้วยความยากจะเชื่อ เมื่อได้ยินคำยืนยันจากปากของชายชราผู้นั้นทั้งจัตุรัสก็อุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนกอีกครั้งครั้งนี้ยังอลหม่านป่วนปั่นกว่าครั้งใด หากจะกล่าวว่าพวกมันไม่ยินดีจับจ่ายออกด้วยหินต้นกำเนิดระดับสูงมหาศาลเพื่อกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งที่มีอำนาจเพิ่มพูน 90% เพียงเพราะไม่คุ้มค่าย่อมไม่ผิดแปลกอะไร แต่ทว่าสำหรับโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งที่มีความบริสุทธิ์ 91% นั้นไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจกล่าวคำไม่คุ้มค่ากระทั่งพวกมันยังยินดีทุ่มสุดตัวเพื่อให้ได้มันมาครอง เพราะโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งนั้นมีคุณประโยชน์มากมายนักทั้งยังมีประโยชน์ที่ครอบคลุมหลายอย่าง ด้วยความบริสุทธิ์ 91% ของโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งนั่นหมายความว่ามันมีประสิทธิภาพในการรักษาเหนือกว่าโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งทั่วไปหลายเท่า ถึงแม้ว่าจะยังไม่เลิศล้ำถึงขั้นชุบชีวิตผู้ตายหรืองอกเงยกระดูกเลือดเนื้อขึ้นมาใหม่แต่มันก็อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงมากแล้ว ด้วยประสิทธิภาพที่สามารถพลิกฟื้นชีวิตในห้วงเวลาวิกฤตเป็นตายไฉนพวกมันยังจะไม่ถูกล่อลวง ชีวิตผู้คนเรานั้นล้วนมีชีวิตเดียวเท่านั้นหากไร้ชีวิตแล้วย่อมหมายถึงคนตาย เพื่อชีวิตตัวเองแล้วยังจะต้องสนใจเรื่องราคาที่ต้องจ่ายอีกหรือ ไม่ทราบว่าตั้งแต่เมื่อไรหากแต่ความโกลาหลในจัตุรัสประมูลกลับสลายหายกลายเป็นความเงียบงันไร้สำเนียงที่ยังคงเหลือก็มีแต่เพียงเสียงลมหายใจหนักอึ้งลึกยาวของผู้คนบรรยากาศยังแปรเปลี่ยนไปพิกล ตอนนี้นอกเหนือจากต้วนหลิงเทียนกับเฟิ่งเทียนหวู่แล้วทุกสายตาล้วนจับจ้องมองไปยังโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งที่กลับมาอยู่ในมือโจจีเรียบร้อยแล้วเขม็ง เทียนหวู่ เจ้าว่าโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งเม็ดนี้จะได้ราคาเท่าไหร่ ต้วนหลิงเทียนหันมองไปยังเฟิ่งเทียนหวู่ที่นั่งอยู่ข้างๆค่อยกล่าวถามด้วยรอยยิ้ม เกรงว่าคงมิต่ำไปกว่ากระบี่เมื่อครู่ เฟิ่งเทียนหวู่กล่าว ต้วนหลิงเทียนยิ้มเฟื่อนทันใดนี่ยังต่างอะไรจากไม่ตอบ จะพูดให้เหนื่อยทำอะไร ตอนนี้เองการเสนอราคาประมูลของโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งก็ได้เริ่มต้นขึ้น ท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายข้าคงมิจำเป็นต้องอธิบายอันใดเพิ่มเติมสำหรับโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งอันมีความบริสุทธิ์ 91% เม็ดนี้ให้มากความแล้ว เช่นนั้นพวกเรามาเริ่มประมูลกันเลยเถอะราคาเปิดประมูลของโอสถเม็ดนี้คือ 10,000 หินต้นกำเนิดระดับสูง โจจีที่อยู่บนเวทีประมูลกล่าวประกาศเสียงดัง หินต้นกำเนิดระดับสูง 100,000 ก้อน สิ้นคำโจจีเสียงหนึ่งจากพื้นที่สำหรับบุคคลพิเศษก็ดังขึ้น ครู่ต่อมาผู้คนในพื้นที่ธรรมดาของจัตุรัสประมูลก็ได้แต่ส่ายหัวไปมาพวกมันรู้ดีว่าตอนนี้พวกมันเป็นแค่คนไม่มีสิทธิ์ หินต้นกำเนิดระดับสูง 200,000 ก้อน ไม่นานเสียงที่สองในพื้นที่บุคคลพิเศษพลันดังขึ้น หินต้นกำเนิดระดับสูง 250,000 ก้อน คนที่สามไม่ลังเลที่จะเกทับราคาเดิม ดูเหมือนว่ามันจะพุ่งทะยานเกินราคากระบี่วิญญาณระดับหนึ่งแน่แล้ว ใบหน้าต้วนหลิงเทียนเผยยิ้มกริ่มออกมา หากจะกล่าวว่าคิดหลอมกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งนั้นจำต้องเสียเงินซื้อหาวัตถุดิบราวๆ100 หินต้นกำเนิดระดับสูง แล้วล่ะก็ การหลอมกลั่นโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งจำนวนหนึ่งเตาอันมี10เม็ดยานั้นสมุนไพรแพงสุดก็แค่10หินต้นกำเนิดระดับสูงเท่านั้น ทว่าตอนนี้โอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งที่เขาหลอมส่งทั้งเฉลี่ยแล้วเม็ดหนึ่งมีราคาทุนตกที่หินต้นกำเนิดระดับสูงก้อนเดียวกลับขายได้ราคาสูงนับแสนแสนนี่มันกำไรมากมายกี่เท่าตัวกัน หินต้นกำเนิดระดับสูง400,000 ก้อน เสียงอันคุ้นเคยดังขึ้นอีกครั้งเป็นโจจีที่อยู่บนเวทีประมูลกล่าวประมูลโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งในมือออกมาและยังเพิ่มราคาให้โดดไปถึง400,000หินต้นกำเนิดทันที หินต้นกำเนิดระดับสูง 450,000 ก้อน หากทว่าคราวนี้ก็มีคนประกาศติดตามออกมาอย่างไม่ลดราวาดอก 500,000 หินต้นกำเนิดระดับสูง โจจีประกาศราคาอย่างก้าวกระโดดออกมาอีกครั้งและนั่นคือราคาสุดท้ายชนะมันประมูลโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งในมือของตัวเองได้เป็นผลสำเร็จ บ้าเอ๋ยรู้เช่นนี้ข้าพกหินต้นกำเนิดระดับสูงติดตัวมามากกว่านี้ก็ดีหาไม่แล้วโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งนั่นต้องเป็นของข้าแน่แท้ ผู้คนมากมายในพื้นสำหรับบุคคลพิเศษได้แต่ส่ายหัวไปมาอย่างเสียดาย หินต้นกำเนิดระดับสูง 800,000 ก้อน ต้วนหลิงเทียนฉีกยิ้มออกมายังยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาว ในสายตาของเขาครั้งนี้หินต้นกำเนิดระดับสูงนับว่าได้มาง่ายดายเกินไป แน่นอนว่าเขารู้ดีว่าทั้งสองสิ่งที่เขานำออกมาประมูลนั้นเป็นอะไรที่หาได้ยากเย็นในสายตาของผู้อื่น และสิ่งที่เรียกว่าหายากก็เป็นเช่นนี้ หากเขานำกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งหรือโอสถคืนชีวิตแบบเมื่อครู่มาเข้าประมูลสัก10 ชุดเกรงว่าคงจะไม่มีมูลค่าสูงล้ำขนาดนี้ เช่นนั้นแล้วการประมูลครั้งใหญ่ของสกุลโจเราในวันนี้ก็เป็นอันว่าสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ ข้าโจจีขอเป็นตัวแทนสกุลโจคอนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเข้าร่วมสนุกและประมูลแข่งขันในงานประมูลของเรา โจจีที่ยืนอยู่บนเวทีประมูลพลันประสานมือยิ้มกล่าวต่อทุกคน ครู่ต่อมาทุกผู้คนก็เริ่มลุกขึ้นเตรียมเดินทางจากไป ช้าก่อน ทว่าตอนนี้เองพลันมีเสียงหนึ่งดังขึ้นก้องจัตุรัสประมูลแม้เสียงนี้จะไม่ได้ดังหรือเบาอะไรแต่กลับไม่ต่างใดจากฟ้าร้องในหูของทุกผู้คน กระทั่งโจจีเองก็อดไม่ได้ที่จะชะงักไปทันที เป็นเขา หลายคนเผยความหวาดกลัวในสายตาไม่น้อยเมื่อพบต้นเสียง และตอนนี้เป้าสายตาของทุกผู้คนในจัตุรัสประมูลก็เป็นต้นหลิงเทียนอีกครั้ง แขกผู้มีเกียรติท่านนี้มิทราบว่าท่านมีอันใดให้ข้ารับใช้อีกหรือ เผชิญหน้ากับต้วนหลิงเทียนโจจีย่อมไม่กล้าละเลยอะไรเร่งกล่าวถามด้วยน้ำเสียงเคารพ ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่ข้าเอาของมาเข้าร่วมการประมูลของเจ้าสองชิ้น จนได้ราคาประมูลรวม 800,000 หินต้นกำเนิดระดับสูงไม่ใช่ว่าตอนนี้เจ้าควรมอบหินต้นกำเนิดระดับสูงให้ข้า 800,000 ก้อนก่อนหรือไง ต้วนหลิงเทียนกล่าวบอกต่อโจจีภายใต้ทุกสายตาที่เฝ้ามองมาเขม็ง โอ้ วาจาของต้วนหลิงเทียนนี้ไม่ต่างใดจากหินใหญ่หล่นร่วงลงสะบังเกิดคลื่นซัดออกนับพันระลอกทุกผู้คนถึงกับอื้ออึงไปพักหนึ่ง หรือกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งกับโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งนั่นเป็นเขาที่นำเข้าประมูล ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง มิน่าเล่าเขาถึงได้กล่าวบอกว่าดาบวิญญาณระดับหนึ่งเล่มนั้นเป็นดาบโกโรโกโสและมิได้สนใจในกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งเล่มก่อนหน้า ที่แท้เขาเป็นเจ้าของมันและนำเข้าประมูลนี่เอง ไม่นานผู้คนก็คืนสติกลับมารู้สึกตัวทั้งยังค้นพบแล้วว่าชนะดาววิบัติที่น่ากลัวประหนึ่งปีศาจผู้นี้ถึงได้ไม่เสนอราคาประมูลของล้ำค่าสองชิ้นสุดท้ายนั่น ที่แท้ปรากฏว่าสิ่งของทั้งสองชิ้นนั่นเป็นของเขาเอง เรียนแขกผู้มีเกียรติตามกฎของงานประมูลสกุลโจเรารายได้จากการประมูลสิ่งของ พวกเราจะส่งมอบให้หลังจากที่งานประมูลสิ้นสุดลง โจจีผงะไปเล็กน้อยถึงขั้นพูดไม่ออกสำหรับเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนซึ่งเป็นผู้เปิดเผยออกมาเองว่าเป็นผู้ที่ฝากของทั้งสองชิ้นเข้าประมูลกล่าวทวงหินต้นกำเนิดระดับสูงออกมาต่อหน้าผู้คนแบบนี้ ทว่าถึงมันจะพูดไม่ออกแต่สุดท้ายก็ยังพยายามอธิบายออกไปอย่างใจเย็นยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ที่ตัวของข้าก็มีหินต้นกำเนิดระดับสูงมากพอ ข้าจำต้องกลับไปเอาจากสกุลโจเสียก่อน หืมเจ้าต้องกลับไปสกุลโจเพื่อรวบรวมหินต้นกำเนิดก่อนแล้วเจ้ามีหลักประกันอะไรหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามหน้านิ้วคิ้วขมวด เรื่องนี้ขอท่านแขกผู้มีเกียรติโปรดวางใจพวกเราสกุลโจย่อมมิคิดทำลายชื่อเสียงของตัวเอง โจจียิ้มตอบออกมาอย่างขื่นขม ถ้างั้นเจ้ารีบกลับไปเอาหินต้นกำเนิดที่ตระกูลโจเถอะข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนโปรดอยู่เป็นพยานให้ข้าก่อน ต้วนหลิงเทียนที่ขมวดคิ้วกล่าวเร่งโจจีพลันเปลี่ยนเป้าสายตาหันไปไหว้มองผู้คนรอบๆค่อยกล่าวสืบต่อหลังจากที่ได้รับหินต้นกำเนิดระดับสูงจากตระกูลโจครบ 800,000 ก้อนแล้วข้าจะบอกทุกคนว่าข้าได้รับกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งรวมถึงโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งที่นำเข้าประมูลมายังไง โอ อย่างที่คาดเอาไว้หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวจบทั้งจัตุรัสก็ปั่นป่วนอีกครั้ง วันนี้สิ่งที่ผู้คนตราตรึงมากที่สุดย่อมไม่ใช่อื่นใดนอกจากกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งที่มีอำนาจเพิ่มพูน 90% กับโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งที่มีความบริสุทธิ์ 91% ที่ตระกูลโจประมูลได้ไปนั่นเอง ในบรรดาผู้คนมากมายที่มาร่วมประมูลมีหลายคนที่คับแค้นและเสียใจไม่น้อยที่พกหินต้นกำเนิดระดับสูงมาน้อยเกินไปจนพลาดประมูลสิ่งของทั้งสอง อย่าง หากทว่าตอนนี้ผู้ที่นำสิ่งของทั้งสองอย่างมาเข้าประมูลกำลังจะบอกว่าได้รับพวกมันมายังไง พวกมันยังไม่ตื่นตระหนกตกใจได้หรือ แล้วจะห้ามไม่ให้พวกมันตื่นเต้นได้อย่างไรไหว ผู้จัดการโจจี ท่านรีบกลับไปยังตระกูลแล้วนำหินต้นกำเนิดระดับสูงกลับมาให้ไวเถอะ หลายคนถึงกับตะโกนเร่งโจจีออกมาทันที